สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft กลับมาอยู่กันในเกม Minecraft นะครับ แล้วก็จะมาดูหมู่บ้านกันว่ามันเป็นยังไงแล้ว งั้นเราไปดูกันเลย การอัปเกรดหมู่บ้านอีกก็ ตอนนี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ การอัปเกรดหมู่บ้าน ที่อัปเกรดมาอีกก็คือ สวนครับ สวนชาวนาไว้ให้ชาวนา แล้วก็โรงเรียน โรงเรียนเอามาจากพี่นิกนะครับ เพราะผมสร้างโรงเรียนเองไม่เป็น แล้วก็อัปเกรดมาอีกก็คือ กุฏิเจ้าอาวาส <laughs> กุฏิเจ้าอาวาส แล้วก็ประตูสวรรค์กับประตูนรก ใช่ นี่แหละครับคือการอัปเกรดอีก อัปเกรดอีกก็คือเปลี่ยนธงอันนี้ครับ อัปเกรดหมู่บ้านก็แค่เนี้ย ไม่รู้จะสร้างอะไรต่อ ถ้าใครอยากให้ผมสร้างอะไรต่อก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าอยากให้สร้างอะไรต่อก็คอมเมนต์มาได้ อันนี้ดีมาก มีสวนเชอร์รี่ สวนโกโก้ ต้นโกโก้ แล้วก็ปุ๋ยที่ทำปุ๋ยนะครับ นะครับ มีเปลี่ยนป้ายด้วย โรงเรียนวัดพระธาตุดอยจอมทอง แล้วก็วัดพระธาตุดอยจอมทองเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกุฏิเจ้าอาวาสครับ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้แค่เนี้ย <laughs> เล็กกระทัดรัดดี กุฏิโบราณนะครับ แล้วพาทางเข้าโรงเรียนก็ทางนี้ <laughs> อยู่ใกล้กันมาก ทางเข้าโรงเรียน นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในโรงเรียน โรงเรียนของเราน่ะอยู่ เอ้ย โรงเรียน นี่ก็เสาธงนะครับ เสาธง ไปเลย อันนี้ก็จะคือ ป.1/1 มีคนละหนึ่งห้อง ป.ละหนึ่งห้อง ข้างในก็จะมีคนละหกคน อ่ะ อันนี้ก็คือ ป.2/1 ขึ้นไปก็จะมี ป.3/1 มีชั้นหนังสือ แล้วก็ที่นั่ง แล้วก็ ป.4/1 ก็ห้องเหมือนกันหมด ก็ไม่รู้ว่าจะสร้างอะไรต่อ วัดก็มีไปแล้ว วัดก็มีไปแล้ว หมู่บ้านก็มีแล้ว โรงพยาบาลก็มีแล้ว โรงเรียนก็มีแล้ว ต้องสร้างอะไรต่อนะ ต้องสร้างอะไรต่อ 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 เธออยากให้สร้างอะไรต่อ ไม่รู้ว่าจะสร้างอะไรต่อดี แล้วก็เอาชาวนาตรงนี้ทิ้งไป <laughs> ต้องสร้างอะไรต่อ อ๋อ ผมลืมไป อัปเกรดอีก นี่ก็จะมีถ้ำ เป็นเหมือง นะครับ อันนี้ก็จะมีแร่ ไม่ใช่แร่สิ เหมือง จริงๆนะผมลืมพามาดูนะ ถ้าใครได้ซีดนี้นี่คือโชคดีมาก ถ้าสุ่มเจอเนี่ย จะพาลงไปดู ผมสร้างรถไฟไว้เฉยๆนะ มา ไปกันเลย ไปกัน ไปกัน โอเค นั่นนะครับ มีเพชรด้วย ถ้าใครได้ซีดนี้คือโชคดีมาก มีแร่ redstone แล้วก็เพชร emerald ข้างหลังนี้มันก็ตกแต่งไว้เฉยๆนะครับ ไอ้คริสตัล ข้างหลังนี่ก็มี emerald และแร่ lapis มีแร่ lapis แล้วก็ redstone แค่นี้ แร่ถ่านก็มีนะครับ ถ้าใครสุ่มเจอ seed นี้นี่คือโชคดีมาก ค่อยๆกดไป เดี๋ยวผมต้องรีบทำมั้ง <laughs> โอเค แค่สี่ขบวนก็พอ แค่สี่ขบวนก็พอแล้ว ไม่ยากอะไร นี่ก็ถ้ามีก็เป็นที่เชื่อมต่อกัน เป็นไงครับ สวยมากเลย ทำเองชมตัวเองแล้วก็มีถ้ำใต้น้ำด้วย เดี๋ยวพาไปดู สุ่มเจอซีดนี้นี่คือโชคดีมาก น่าจะอยู่ตรงนี้แหละมั้งเนี่ย อันนี้ผมสร้างเองนะครับ ถ้าใครเจอสมบัตินี่ โอ้โห รวยเละ รวยกระทัดรัก <laughs> รวยเละเลย ถ้าใครสุ่มเจอซีดนี้นะครับ รวย ใครรวย ใครรวยมั่ง โอเค อ้าว พระตะวันกำลังตกดิน ตะวันกำลังตกดินงั้นหรือ ได้เลยไม่เป็นไร แล้วก็จะมาขอกฟิวกัน <laughs> ขอกฟิว ขอกฟิว มา หลับ ผู้หญิงกรนได้ด้วยเหรอ ก็สกินมันเป็นผู้หญิงอะ โอเค ขึ้นไป กลับขึ้นไปกัน นะ โอเค เรามาจบคลิปตรงนี้กันดีกว่า อ่ะ สำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย ถ้าอยากได้ อะไรนะ ถ้าท่านผู้ชมอยากให้สร้างอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย